คุณเคยมีของเก่าสักชิ้นไหมครับ ของที่อาจไม่มีราคาในสายตาคนอื่น แต่สำหรับคุณแล้ว มันคือความทรงจำที่ล้ำค่า ยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งทำให้คุณผูกพัน เหมือนกับลุงไผ่ ชายวัย 68 ปี ที่เก็บนาฬิกาพกเรือนหนึ่งมาตลอดชีวิต นาฬิกาที่พ่อมอบให้ พร้อมคำสอนว่า เวลาคือชีวิตของคนเรา สำหรับคนรุ่นใหม่ นาฬิกาพกอาจเป็นเพียงของโบราณ ไม่มีประโยชน์เท่ามือถือที่บอกเวลาได้ทันที แต่สำหรับลุงไผ่ มันคือเครื่องเตือนใจ และเป็นสัญลักษณ์แห่งชีวิตที่ซื่อสัตย์ ยืนหยัดแม้จะต้องเจอกับความยากลำบากแค่ไหนก็ตาม ลุงไผ่เป็นชาวสวนชาวไร่ในจังหวัดทางภาคเหนือของไทย ชีวิตเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยยาก ทุกเช้าเขาจะตื่นก่อนฟ้าเริ่มสว่าง สะพายกระสอบ ขี่จักรยานเก่าออกไปยังไร่ข้าวโพดที่ทำมาหลายสิบปี ข้างในกระเป๋ากางเกงของแก มีนาฬิกาพกเรือนเงินที่หม่นหมองตามกาลเวลา แขวนติดตัว นาฬิกาเรือนนั้นไม่ได้หรูหรา ไม่ใช่ยี่ห้อดัง และกระจกหน้าปัดก็มีรอยร้าวเล็กๆ แต่สำหรับลุงไผ่ มันคือมรดกทางใจของพ่อ ผู้ชายที่เลี้ยงลูกด้วยเหงื่อ และสอนลูกทุกครั้งที่มองเข็มวินาทีเดินไปข้างหน้า ไผ่เอ้ย เวลาคือชีวิตของคนเรา อย่าเสียมันไปกับการโกงหรือทำชั่ว เพราะต่อให้ได้มาก ก็เท่ากับเสียเวลาอันมีค่าของชีวิต ตั้งแต่วันนั้น ลุงไผ่ก็ซึมซับคำสอนนี้ลงไปมีหัวใจ ความเหนื่อยยากและการถูกเอาเปรียบ ชีวิตของชาวไร่ไม่เคยง่าย บางปีฝนแล้งข้าวโพดไม่งอก บางปีก็มีพ่อค้าคนกลางกดราคาผลผลิตอย่างไม่เป็นธรรม หลายครั้งเพื่อนชาวไร่หันไปโกงน้ำ ใช้สารเคมีเกินกำหนด หรือชั่งผลผลิตเอาเปรียบพ่อค้าบ้าง เพื่อความอยู่รอด แต่ลุงไผ่กลับเลือกที่จะทำในสิ่งตรงกันข้าม เขาไม่เคยโกงใคร ไม่เคยเอาเปรียบใคร เวลามีคนถามว่า ลุงไม่กลัวเสียเปรียบเหรอ ไม่กลัวจนเหรอ ลุงไผ่จะยกนาฬิกาพกขึ้นมาดูแล้วตอบเรียบง่ายว่า มันอาจทำให้กูได้ตังค์น้อยลง แต่กูได้เวลาอันบริสุทธิ์กลับคืนมา เวลาที่ไม่ต้องเสียไปกับการทำผิด
แรงกดดันจากครอบครัว ลูกหลานของลุงไผ่ที่เติบโตมาในยุคใหม่ ไม่เข้าใจเหตุผลนัก เขามองว่าการซื่อสัตย์จนเกินไปทำให้ครอบครัวลำบาก บางครั้งหลานชายวัยรุ่นบ่นว่า ลุง เอาแต่มองนาฬิกาเก่าๆนั่น มือถือก็ดูเวลาได้ ทำไมไม่ขายมันไปซะ เอาเงินมาใช้ยังดีกว่า แต่ลุงไผ่ก็เพียงแค่ยิ้ม ไม่ตอบโต้มากนัก เพราะในใจรู้ว่าเด็กพวกนี้ยังไม่เคยผ่านความยากลำบากแบบที่เขาเจอมา นาฬิกาเรือนนี้ไม่ใช่เพียงเครื่องบอกเวลา แต่มันคือคำสอนจากพ่อ คำสอนที่ทำให้เขาใช้ชีวิตอย่างไม่อับอายตัวเอง เหตุการณ์สะเทือนใจ ครั้งหนึ่ง มีพ่อค้าคนกลางเสนอซื้อผลผลิตทั้งหมดในราคาดีมาก แต่มีเงื่อนไขเล็กๆว่าต้องเพิ่มน้ำหนักโดยการใส่ดินลงไปในกระสอบ ลุงไผ่ปฏิเสธทันที แม้จะถูกหัวเราะเยาะว่า โง่ และสุดท้ายก็ต้องขายในราคาต่ำกว่าเพื่อนบ้าน คืนนั้น ลุงไผ่นั่งลูบนาฬิกาพกในแสงไฟสลัว รอยยิ้มเล็กๆ ปรากฏบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น เขาพึมพำเบาๆว่า พ่อ ผมอาจไม่รวย แต่ผมยังรักษาเวลาและศักดิ์ศรีไว้ได้ คำตอบที่อบอุ่น เย็นวันหนึ่ง หลานชายคนนั้นถามอีกครั้ง ลุง ทำไมถึงห่วงนาฬิกานัก มือถือก็บอกเวลาได้เร็วกว่านะ ลุงไผ่หัวเราะเบาๆ ก่อนจะยกนาฬิกาพกขึ้นมาให้ดู แล้วตอบด้วยน้ำเสียงอบอุ่น มือถือมันบอกเวลาได้ แต่เรือนนี้บอกคุณค่าของเวลา หลานชายเงียบไปนาน คำพูดสั้นๆของลุงไผ่กลับทำให้หัวใจเด็กคนนั้นสั่นไหว เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องบอกเวลา แต่มันคือการบอกว่า ชีวิตที่แท้จริง ต้องใช้เวลาที่มีอยู่ไปอย่างมีความหมาย เรื่องของลุงไผ่สอนเราว่า สิ่งที่เก่าในสายตาคนอื่น อาจเป็นรากที่หล่อเลี้ยงชีวิตเรา นาฬิกาพกเรือนเก่า อาจไม่ทำให้เขารวย แต่ทำให้เขารักษาความซื่อสัตย์ ความภูมิใจ และศักดิ์ศรีของตัวเองไว้ได้ตลอดชีวิต ในยุคที่ผู้คนวิ่งตามเวลาเพื่อหาความสำเร็จ ลองหยุดสักนิด แล้วถามตัวเองว่า คุณค่าของเวลาสำหรับคุณคืออะไร